กันนะคะ ขอให้สนุกให้เต็มที่นะคะ
ครับวันนี้วันสุดท้ายใครที่มาคืนที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้างอมไหม
ท้ายทาง
ยังเนาะ
ยังสนุก
เอาแบงค์ม่วงแบงค์ห้าร้อย
ใหญ่ ของตำบลของเราครับ หลายสิบปีแล้วจะมี
เสียบเทวดาก็เริ่มหมดห่วงหมดใจ
บุญใหญ่ๆตรงนี้นะครับ
พญาติโยมเอาแบงค์พันเสียบ
ตอนนี้เป็นซุ้มดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะไปทำบุญ
โยมก็จะได้ไปสวรรค์ลำไร
ปิดทองฝังลูกนิมิต
สองแถวก็ได้ค่ะยืนสองแถว
เจริญพรนั่น
ตอนนี้บรรยากาศรอบนอก
เลยก็ได้ค่ะ
เออ
นะคะ ทุกคนค่ะ
โอ้โหเอาแบงค์ร้อยเสียบไปเลย
กัน
วันนี้เป็นคืนสุดท้ายนกยูงทองมาเนาะ
นั่นเทวดาเริ่มหมดห่วงหมดใจแล้ว
เชิญครับด้านล่าง
เอออานิสงส์มาแรงแล้ว
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็คณะกรรมการ
เรียกโฆษกเนี่ย
คนก็ทยอย
จัดงานนะครับ
เออเสียบไปเลยที่ต้นโพ
มาทำบุญ
เชิญนะครับบนเวทีนะครับ
เงินโพทอง เป็นโพของแม่เราพ่อเราเนาะเออสักการะบูชาเป็นพระในบ้านของเรา
ค่ะนะคะก็ ได้เวลาแล้วก็ ทาง
โบราณบอกว่าอย่าไปหักกิ่งโพลองนั่งนะ
กรรมการของวัดหนองม่วงนะคะจะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอหนองไผ่ท่านอดีตนายอำเภอหนองไผ่ท่านสมพงษ์มหาวัง
นี่แหละ ความเป็นมาอย่างนี้แหละ ต้นโพเป็นโพของพ่อเป็นโพของแม่เนาะเป็นโพตรัสรู้
กล่าวเปิดงานค่ะ
แม้แต่พระพุทธเจ้ายังนั่งอยู่โคนต้นโพเลยเออตรัสรู้มาอย่างมาก
ท่านกำนันตำบลท่าแดง นายกอบ ตท่าแดง ท่านผู้บริหารทั้ง
เออ เนี่ยเราต้องบูชาไว้เป็นพระในบ้านของเรา
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับรวมทั้ง
เราที่เราทำพิธี
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มา
ตอนนี้กำลังกล่าวเปิดงาน
ร่วมเฉลิมฉลองในงาน
เออเราเรารับเลย
ฝังลูกนิมิตของวัดหนองม่วงในวันนี้นะครับ
เออมีมากเราก็ทำมากมีน้อยเราก็ทำน้อย
วันนี้ ได้เห็นความตั้งใจของท่านที่จะมาชมศิลปินของนกยูงทองแล้ว
เออปรับให้ตรงนี้ เราจะไม่ต่ำกว่าคนที่เตรียมปลอดภัยเนี่ย เออ
ก็
ทำเลยทำที่ถูกเลย
เป็นความตั้งใจเดียวกับผม
เออถึง
ผมนี่มาจากสระบุรีนะครับทำไมจึงมาจึง
จะไปเดินทางไหนก็ได้นะครับ
คนกำลังมาเยอะเลยค่ะ
ดูนกยูงทองเพราะนกยูงทองเนี่ยผมเคยเห็นเขาซ้อม
เปิดเพลง
ใหญ่ก็คือการรวบรวม ทุนทรัพย์นะครับค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับ
ไฟแฉกก็มี
มีการเทคานเทตาหม้อเทเสา นะครับเทคานล่างคานบน นะครับแล้วก็ทำเป็นโบสถ์จตุมุขด้วย เออมุขทั้งสี่ทิศนะครับ
อันนี้คืออะไร
จตุมุขนี่จะใช้เงินเยอะนะ เหมือนบ้านเราเนี่ยถ้าสร้าง แบบเรียบง่ายนะครับเออแบบอะไรโมเดิร์นอย่างเงี้ย นะครับมันจะไม่ค่อยเปลืองตังค์แต่ถ้าเรามีมุกเยอะๆนะครับ การก่อสร้างก็จะใช้เงินเพิ่มเป็นทวีคูณ นะครับ สองเท่าตัวสามเท่าตัว นะครับเพราะเราใช้อุปกรณ์เสริมมากมายก่ายกองนะครับเหมือนอุโบสถหลังเนี้ย นะครับเป็นจารุจตุมุขนะครับทั้งสี่ทิศเลย นะครับในแต่ละทิศนั้นมีสี่ชั้นเลยนะครับจตุมุขนะครับ สี่ชั้นสี่ช่อง นะครับ รวมแล้ว การภาวนา สมถะกรรมฐานวิปัสสนานะครับมันจะเป็นขั้นเป็นตอน นะครับผมได้กล่าวไปนี้ถึงจะเกิดกับตัวบุคคล นะผล บุญจะตามติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาปิดทองลูกนิมิต ได้มาติดพระป่าลอยฟ้า ได้มาซื้อที่ดินถวายวัด ได้มา บูชากระเบื้องนะครับเออได้มาร่วมงาน ผูกพัทธสีมา นะครับวัดหนองม่วงของเรานะครับ เราจะได้มีโอกาสมีบุญมีวาสนาได้คอยติดตามเราไป นะครับทั้งภพนี้และภพหน้า นะครับหรือว่าเป็นแต่เพียงบุญให้แก่เรา นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทในชีวิตนะ เราไม่คอยกินบุญเก่า เราหมั่นสร้างบุญใหม่ อย่างสม่ำอย่างนี้สม่ำเสมออย่างนี้นะครับ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญเจริญพร นะครับ ปัญญาทโรก็เป็นคนอีสาน
ขึ้นข้างบน
เป็นคนของแก่นนะครับ เป็นคนอำเภอฝาง นะท่านก็เป็นนักเทศน์และนักปฏิบัติ นะครับเมื่อฟังแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมมันกลับกล้องไม่ได้อ่ะ
เราอยากจะฟังจะดู
คนมันไม่ได้ไลฟ์สด
หลวงปู่สว่างปัญญาทโรนะครับ อดีตเจ้าวาด มาแล้วยังไม่ได้ทำบุญทำกุศลนะครับก็ มาทำบุญทำกุศลกับวัดของเรา วัดหนองม่วงตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่แห่งนี้นะครับ ขอ นะครับทุกคนทุกแห่งที่ท่านได้เดินทางไป ไปคุ้มครองให้ท่านนะครับเดินทางปลอดภัย ประสบแต่ความโชคดีมีความ
ขึ้นได้แล้ว
อิมานิมะยัง ภันเต ติจีวรานิ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ
นี่ โอเคโอเคแล้ว
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ไป
อิมานะมหากัง ทีฆะรัตตังหิตายะ สุขายะ
พระของคุณพระมายะ ยอม
ไป
หาย
ไปเลย บรรยากาศบนศาลาเนาะ มาปิดทองค่ะทุกคนค่ะ มาทำบุญปิดทอง ปิดไปแล้วหนึ่งลูก พูดแล้วถ่ายวิดีโอมันไม่ค่อยชัด คุณเนี่ยภาพมันสวย ภาพสวย แต่ว่ามันไอ้นี่ไม่ได้ มันถ่ายรูปไม่ได้ ลงบันไดแล้วทุกคนค่ะ ต้องค่อยๆลง บันไดมันสูง ไปไปตรงไหนต่อ ไหน ไปตรงไหน
แปดลูกอ่ะ
นี่ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวนี้ลูกที่สอง ตอนนี้ลูกที่สองแล้วนะคะ ข้างบนลูกหนึ่ง คุณไม่ได้ถ่ายรูปก็ถ่ายวิดีโอเอา ไป ไปลูกที่ แล้วลูกไหนอีก นี่เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ชำระหนี้สงฆ์
ก็หยอดดิ
เดี๋ยว แป๊บนึง เอาตังเหรียญก็ได้อยู่ในนี้มีเหรียญ ชำระหนี้สงฆ์ก่อนก่อนทำบุญก่อน มันไลฟ์สดไม่ได้คุณมันต้องใช้วิดีโอ นี่ไงกล่องอีหลาสวยถ้าใครก่อนเวลา กระเป๋าแรกเนาะ
เป็นไรเป็นไร
ลูกที่สาม ในบริเวณ ลูกที่สี่เดี๋ยวเราจะไปแปะลูกที่สี่ อันนี้ลูกที่สี่ ลูกที่สี่ อันนี้ลูกที่ห้า นี่ไปลูกที่ห้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ จะเร็วหน่อยเร็วหน่อยเนาะเร็วหน่อย แตะด้วยอันนี้ อยู่ไหมเนี่ย อุ้ยหลุด ลูกที่ ที่ห้า ทีนี้ลูกที่หก ที่หกลูกที่หก ทีนี้ลูกที่เจ็ดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้ลูกที่
เช้าเบาๆว่า มานับเงิน ได้เท่าไหร่
คุณเขี้ยวไม่ได้
เอา รอบละสิบบาทสิบบาทไม่บาท นับแล้วเก็บลงไปนะเก็บมาเดี๋ยวนี้ก็ได้สิบบาทหาออกเหลือจะเกี่ยว
ลูก
ฮะ ไม่ได้นับแล้วพวกมันนับเนาะ
เจ็ด
กี่ร้อยเกี่ยว
แปด ที่แปด ลูกที่เก้า ลูกสุดท้ายแล้วจ้า
ไม่โทรหาพี่เธอมาปิดทองหรือยัง
มีอะไรน่ะ เพราะว่ามันมีลายกัน เก้า ลูกที่เก้าโอ้ยก้าวหน้าก้าวไปเรื่อยๆชีวิตรุ่งเรืองมีแต่แนวดีๆก้าวทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวความมั่นคงก้าว อันนี้ทำอะไรอะ อันนี้สุดท้ายแปะไหน เออ ของเฮา เดี๋ยว นี่ล่ะปิดหน้าผากให้ เอ้ยปิดค่ะ บีบเลย
ลงหน้าหน้าทองรับปูลงปูรับปูลงปูองค์ของปู
เออโชคโชครวยรวยเฮงเฮงตีได้บ่นี่
ตี
บ่ดังมันบ่ดังก็ตี
ไอ้ได้ได้ครบ เอามันเวียงได้ซ้ำนี่เนาะมันแห้งเลยอยากอายเพิ่น ตีแล้ว
ติดไปน้ำหนาน้ำตาตีไป
ตีแล้ว
พอเอาจงไว้ว่าตัวนี้
มันมีอย่างอัน
มีเก่าละน้ำเฮาเก่าน้ำเฮานี่
ได้ไปรถ
เด้
ได้จอดละ
ใส่ให้มันเบิดเล่นบ่
เออมันไม่นั่งดังแหมเออ อีกเทื่อนึง ผ้ามันไม่แน่น ครบสามเลยเตะ ไม่แม่นเอาวัน
ครั้งแรกไม่ดัง
<laughs> ก็บอกแล้วว่ามันบ่ดัง
ผ้ามันหลวมมันไม่แน่น
ผ้ามันบาง เออ ฟ้าดินรับรู้ โอเค ไป
เอาตีไป
ดีแล้วหนูครบแล้ว ครบเก้าลูกแล้ว ไป ดูหมอลำกัน เอ้า ดากติดเปียง แค่ห้องน้ำก็สิมืดเสีย ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ